ไม่ได้มีข่าวขึ้นราคาอย่างเดียว
ครับ
ข่าวลดราคาหลังปีใหม่ก็ยังมีอยู่ อ่ะน่าชื่นใจกัน
ครับ ครับ
Deepal ครับ S07 นะฮะมีเขาบอกว่ามีส่วนลดหลังบ้าน เยอะถึง 570,000 บาท โหลดทีครึ่งล้านเลยเหรอพี่ พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ
ก็ต้องบอกครับเป็นราคาเขาบอกมีส่วนลดหลังบ้านเนี่ย
แล้วถ้าไปหน้าบ้านคือจะไม่ได้ลด
เดี๋ยวดิถามก่อนว่าหน้าบ้านกับหลังบ้านมันต่างกันยังไงตรงไหนเข้าอะไร
เวลาเราไปศูนย์บริการเราเข้าด้านหลังได้ด้วยเหรอ
ก็ยังสงสัยฮะก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันแต่โอเคก็ได้ละเป็นการส่วนลดหลังบ้านอย่างที่คำที่เขาใช้มาตลอดมันเหมือนกับพี่นั่งบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าเขาอะ
เขาบอกว่าไอ้เขานี่ใคร
มันจะไม่ได้คำตอบคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะคือไปถึงแล้วได้ส่วนลดอะต้องบอกงั้นเขาแต่การส่วนลดเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
<laughs> เออ อ่า
model year 2025 คือตัวก่อน Minor Change เพราะจริงๆถ้าเราทราบดีว่า
อ๋อ S07 นี้เคย minor change แล้ว
ก็ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดตัว Minor Change
หน้ามันเปลี่ยนเยอะไหมไม่ค่อยเปลี่ยน
คือผมไม่อยากพูดว่าหน้าเนี่ย
เหมือนเดิม
สปอยเลอร์ข้างล่างหน่อยหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผู้ชมนี่ขออภัยถ้าจำผิดนะส่วนข้างหน้าผมยังไม่แม่นเลยแต่สิ่งที่ผมมั่นใจว่าอันนี้คือจุดที่เปลี่ยนของ
ฮะ
Minor Change มากเลย
ครับครับ
ตรงไหนวะพี่
อะไรฮะ
ถ้าพี่หันไปดูด้านข้างมันจะมีแถบที่เป็นสีดำอ่ะสีดำเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆอยู่ระหว่างประตูหน้าประตูหลังอะกาบข้าง
ฮะ อ่า กาบล่างกาบล่าง
อ่ะไอแถบนั้นอ่ะ
หายไป
เป็นสีเดียวตัวรถโดยที่มีขอบสีดำนั้นเล็กลงแล้วก็เป็นสีเดียวตัวรถ
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่ขึ้นอันนั้นชัดเจนสุดแล้วที่ผมพยายามแยกว่าอันไหนคือ minor ไหนคือก่อน minor
ถ้าเป็นแถวบ้านผมนะฮะ เขาจะไม่เรียกว่า minor change นะครับเขาจะเรียกว่า nano change
ไม่แต่เขาบอกว่าในการปรับอีกอย่างเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะวันนี้คุยกับทางเจ้าที่เขาก็บอกเล่าให้ฟังว่าสิ่งสำคัญไปอยู่ในเรื่องของการเซ็ตช่วงล่าง
<laughs> อ๋อเหรอ
เขาบอกเซ็ตช่วงล่างใหม่ตัว model year 2026ตัว
ว้า ว
minor เนี่ยเขาบอกว่าเซ็ตช่วงล่างได้
ครับ
firm ขึ้นใครที่บอกโอ้ยมันย้วยมันแบบยุบยากไปอ่ะตัวใหม่เนี่ยเขาบอก
ไหน อืม
firm ขึ้น
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ต่างแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราจะเล่าราคาหลังบ้านครับ ราคาหลังบ้านโมเดล 2025 ก็คือตัวเดิม ก่อนหน้านี้มีข่าวมาก่อนแล้วตอนงาน Motor Expo มีข่าวบอกว่าส่วนลดหลังบ้านก็ระดับ 500,000 เหมือนกันนะพี่แต่เป็นตัวเขาเรียกว่าใน
อ่า
model year ของ 2025 มันจะมี 2 รุ่น
อืม
มีรุ่นแบตเล็กกับรุ่นแบตใหญ่
อืม
รุ่นแบตเล็กคือ 66.8 กิโลวัตต์อาว
<coughs> ฮะ
วิ่งไกลได้ 485 กิโลเมตร กับรุ่นที่มีต่อท้ายว่า L หรือ Long Range นะฮะถ้าเราว่าง่ายๆเนี่ย
ครับ
ตัวนี้จะใช้แบตใหญ่กว่าอีก 10 วัตต์กิโลวัตต์เป็น 79.97 กิโลวัตต์อาว
อืม
ระยะทางวิ่งจะไกลไปถึง 560 กิโลเมตร
ครับ
ก่อนหน้านี้มีราคาบอกว่าส่วนลดคือ S07 ธรรมดาตัวแบตเล็กที่บอกลดประมาณ
ครับ
500,000 หลังบ้าน
ครับ
ตอนช่วงนี้บอกแล้วก็ได้ข่าวว่าหมดไปแล้วพี่
อ๋อตัวไม่ L เนี่ยไม่มีลดแล้ว
ไม่มีลดคือไม่ได้หมายถึงไม่มีลดราคาแล้วไม่มีลดจำหน่ายแล้วมันไปหมดแล้ว
ไม่มีทั้งสองอย่างไม่มีทั้งตัวลดแล้วก็ไม่มีทั้งส่วนลด
ครับก็เลยตอนนี้มาลดในรุ่นที่ต่อท้ายว่า L
อ๋อเคลียร์เนี่ยเคลียร์สต็อกนะ
ก็เถอะว่างั้นแหละ ก็พูดตรงๆก็คือประมาณนั้นนะครับ
พูดมันตั้งแต่แรกสักกระจบ
ก็นะมีการปรับราคาจำหน่ายก็จะไปอยู่ที่ 929,000 ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดมันราคาเริ่มต้นมา1.4 ล้านกว่า
คืออันนี้ต้องทำยังไงอ่ะอันนี้ต้องผมถามแทนคุณผู้ชม สมมติผมเดินเข้าไปในโชว์รูม Deepal
ครับ
เข้าไปปุ๊บอ้าว S07L 1,499,000
ครับ ก็ติดป้ายราคาอย่างนั้นอ่ะ
เราก็ต้องเดินไปสะกิดเซลล์ ไหนอ่ะ570,000ไหนอ่ะไปหลังบ้านไหมไปหลังบ้าน
ในความเป็นจริงนะในนี่คือสิ่งที่คิดแต่ในความเป็นจริงเดินเข้าไปก็ราคานี้ครับ
เข้าไปถึงปุ๊บอ๋อพี่ครับ1,400,000ลืมมันไปค่ะ
ไม่ก็บอกเขาบอกว่าจะเอาโมเดล 2025 เขามีให้เลือก3สีครับ
เขาจะบอกเลยเขาจะชูป้ายเล็กๆขึ้นมาเลย 929,000 ค่ะ
เขามี3สีไงก็มีสีให้เลือกแค่3สีมีอะไรมีส้มมีเขียวแล้วอะไรอีกสีนึงอะ3สี
สีเขียวสวยสุด
ก็เลือกเอาส้มก็สวยวันก่อนผมเจอสีส้มอยู่
มันไม่เหมือนไอ้เขียวมันมี2เขียวนะ
เขียวนี้
เขียวมะนาวอ่ะ
เขียวนี้เหมือนอะไรไม่อยากเปรียบเทียบก่อนหน้านี้ผมเห็นจอดอยู่ด้วยกันเลยครับเหมือน XM แล้วก็เหมือน XM จำได้ที่เราเคยขับไปเขียวนั้นนะ
เขียวเมทัลลิก
นะ M3 Touring ก็สีเดียวกันเลย <laughs> เขียวเดียวกันแล้วสีส้มก็ทุกเจ้าที่เป็นส้มChery V23 ก็ส้มเดียวกันนะ
ส้มเดียวกันใบสั้นเมทัลลิก
ก็ส้มนั้นก็ส้มเดียวกันเหมือนกันแต่อีกสีจำไม่ได้ว่าสีฟ้าหรือไงเหลืออีก
สีขาวสีขาว
มี3สีครับ
สีขาว
คือตอนนี้มี3สีให้เลือก คือถ้าใครจะเอาสีอื่นหรือเอารุ่น Minor Change ไม่ได้ส่วนลดนี้
อ๋อคือจะเอาสีอื่นปุ๊บบวกไปอีก500,000เลย
คือไม่มีเขาไม่มี <laughs> ที่ผมพูด
ไม่มีขาย
ไม่มีขายว่าสีเขาหมดแล้ว
นึกว่าจะเอาสีอื่นปุ๊บบวกอีก500,000นี่เอานิ้วจิ้มตาเซลเลย
คือไม่ใช่ครับคือมันไม่มี <laughs> มันมี3สีรถ
มีให้เลือกว่างั้นอ่ะ
เขาเคลียร์สต็อกพูดตรงๆอ่ะก็ตามนั้นอ่ะ
3สี
ก็สำหรับใครที่
แต่คุ้มนะ 920,000เนี่ย
ถ้าถามโดยส่วนตัวนะผมมองว่าสำหรับคนที่เน้นใช้งานเนี่ยซึ่งรถไฟฟ้าเราก็เน้นใช้งานอยู่แล้วล่ะคือราคาถูกมันเป็นอะไรที่ save ตัวเราที่สุด
Deepal S07 เนี่ยผมกับพี่เอเรียกเขาว่าอูรุต
ฮะ
ร่างจำแลง
คือเราไปไม่ถึงอูรุตเนี่ยเราก็มองอันเนี้ย
ใครจะไปถึงดีกว่าอูรุต <laughs> แม่มันมีไม่กี่คนหรอกที่ไปถึงนะฮะอันนี้ไปได้กันทั้งถนนเลย
ครับ
นะฮะสบายๆ 920,000
โอ้แล้วราคานี้
ราคาดีไม่ถึงล้าน
ได้แบตขนาดนี้วิ่งไกลระดับ560ก็
ออปชั่นดี
กลมๆก็400โลอ่ะได้แน่นอนอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่ออปชั่นดีด้วยนะฮะเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง
ครับเครื่องเสียงแน่นนะเบสแน่นวันนั้นลองอยู่
ไปจัดกันได้
ครับ
ครับผม